สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านหงส์ทองอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดเท่าครับมื้อนี้เป็นวันศุกร์ ที่5เดือนพฤษภาคม 2566 ครับ จะน้ำนี่กับงัวกับป้าไป เอาช่วงบรรยากาศครับเดี๋ยวสินำเรียนราคางัวพี่น้องเบิ่ง เอาอ้อยขวงัวไผนี่ จักบาท 36,000 36,000ลูกผู้ 36,000สูงร้อย สูสี104ครับแม่มัน สีแดงดีอยู่36,000 บาทลูกผู้ เอาไว้แมนผสมอีกไป แข้งขาก็ดีอยู่ครับ เงาดีอยู่ ตัวน้อยเด้ 17,000สูง130เนี่ย17,000 บาท แม่สาว ตัวนั้นแม่นว่าเอาของเจ้า17,000 36,000ต่อรองได้ทุกตัว ฝากเบอร์ตัวให้แน่
088
088
788
788
9570
9570เสียออยอัฐมาศมันหมานขอบคุณครับ สบายดีพ่อใหญ่คูณ เดี๋ยวจักบาทนี่
100แล้ว ไปจะไปเปลี่ยน500เอาไปเปลี่ยนเอาไปขึ้นรถเอาขึ้นรถไปเอาขึ้นรถ
5,000มันเจ้าเอาน้ำที่
ไม่เอาไปขึ้นรถไป เอาขึ้นรถไปไปเปลี่ยน ไปเอาขึ้นรถไป
โทรไปบอกเขาเลยย่านดีว่ามีงอ
ไปเอาไปขึ้นไว้ห้วยคือเว้าโดน น้องเสียไปเปลี่ยน
ไป
เอาขึ้น
เอาไปขึ้นรถให้เพิ่นใช่ไหมฮะนี่
คันขาบ่โทรบ่ถอนเด้อ
บ่ถามหาทกถอนบ่ ประกัน
กันเอาไปข่อยไปเปลี่ยนงูปู
จักบาทจะซื้อจักบาทบอก
500เจ้าสิใครไปที่หา ไปเอาไปขึ้นรถ
ขายแล้วครับ
ไปต้นไม้
สูงดีอยู่ พอซื้ออยู่ครับ 24,500 มันก็ขายก็ขายตัวเจนคุณ
ขายอยู่แต่ว่ามัน ย้อนวางเลยละบาด
ป้า
งามงามงาม ขายเรียบร้อย หวัดดีอาหวัดดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ใช่มาเสียวตัวใดบัด เสียวตัวใด
ท่านได้เห็น ว่าสิซื้อตัวใดที่จะสิบอกป้าผู้บนก่อนอันดับแรก
เออก็ย่างไปเบิ่งน้ำกันนี่ล่ะ
มาถ่ายรูปลงโหลด
ไปลง มาแม่อามาเบิ่งเอาแม่
แล้วเรามักเอาแตรูปเฮาลงรูปอันบางที่ก็เจ้าก็จักเฮาหลายก็เจ้าก็
คนงามเด้
น้ำเด้ ตาเลยบ่ทันอยากไปเลย
ข่อยบ่ทันเห็นเจ้าตัวนี้ของผมบ่ทันบายเลย
ทุกวันต่อให้
ตัวนี้เท่าใดอานี่
ตัวแม่ของก็เฮ็ดบนมื้อคืนนี่
30,000ไปค่ะ 32,000
32,000โอ้ พี่ดีครับเนาะ
37ไปเบิ่งแม่ว่าสิได้
ตัวแม่ปานนั้น
มาเบิ่งแม่ เจ้ามาถาม
32,000ครับ
ไปอยากข่าวบ่เนี่ยโผล่ถึงอยู่
เป็นหยัง ไปว่าแล้วก็รับเป็นร้อยโลก็ว่าสิไปซื้อปล่อยมันบอกแล้วว่ามันหลวม
ตัวนี้มัว
ทำบ่แล้วเวเละอยู่
เท่าใดก็อานี่
ตัวใหญ่ที่สุด
งูเนี่ย37บ่นี่
เดี๋ยวสิยินเดียว
37บ่นี่
แม่นค่ะพูด
ตัวละ37,000ครับ เป็นงัวเนื้อ สูง104พุ่นล่ะครับงัวเนี่ยโอ้
มีมัน แก่ๆกันได้
37,000ครับ ต่อรองได้ บ่เอาบักเดียวหรอกเนาะ นี่32,000ครับ ตัวนี้ตัวละ37,000งัวเนื้อ ครับ ลุกกันแล้วนั่ง
รอดสามกันนั่น มื้อนี้ใช้ของเจ้ามีตัวใดเนี่ย
ตัวนี้เท่าไหร่นี่แดงๆนี่
ขันขายราคาเลี้ยงกับสามใจค่ะ
ปลายสองคือกันนี่ นี่เด้
นี่จ้า
หมูละจักบาทละหมูนี่ไปนี่
ค่ะ
นี่
สามกัวค่ะพี่
กลัวเท่าไหร่
ตัวละ33
33หมูนี่ก็33หมดนี่ เป็นงัวเนื้อ
หนึ่งสองสามสี่ ที่เดียวเดียวนี่ตัวต่างหาก ที่นี่เดียวค่ะ
เดียวเท่าไหร่อีเดียวนี่
ที่เดียวนี่8,000
28 สูง140ครับ
นี่แหละป้าเอา
นี่33,000ครับ
อันมื้อนั้นนะ ว่าพี่ปูตัวหน่อยนะ แต่ว่าคันมันมีลูกโว้โว้ซะคันมันออกก็ได้ดอกมันหลาย กันที่อยู่ ตัวน้อยมันเง่าเลยนะ มีลูกตัวแขนอยู่ แต่ว่าคันมันออกก็ได้ดอกได้
ไอ้มันจับ
สิฝากเบอร์โทรบ่ล่ะครับ
พี่ขา
ฝาก
น้องขออนุญาตเด้อมันน้องบ่ออก
สาธุสาธุเออ
แล้วน้องออกยามใดมีแต่คนทวงน้องว่าไปไสก็จำไปได้แล้วก็ ไปเอ้ย
อัน เสียวจักบาทละบาทเนี่ยนี่
สี่ไปน้อยๆครับ 44,000 40,000หนึ่งนี่ละ
40,000
ครับ40,000แต่ว่าคัน30,000นี่เราจะกินอย่างที่เลย
41,000 บาท
41,000 บาทต่อรองได้รับส่งที่อำเภอเมืองสวง
โดย เล่เง่าครับ มันผสมอีกไปล่ะ
ญาติมันรู้ผสมหรอกครับ
ต่อรองได้ ฝากเบอร์โทร
087
087
238
238
1332
1332พ่อใหญ่คุณบัตรพัมใหญ่ มันหมานครับ
ครับโชคดีครับ
เอาไหนมาขอเข้าเท่าไรก่อนนี่17,500
ครับผม ที่ลากับหมื่น
ยี่หลา15,000
เอา14,500ครับ
14,500นี่เด้
ที่ลาไปแล้วขนแตกแล้ว
แตกแล้ว
อี20,000ขาย19แล้วครับ
ขายแล้วตัวนี้
แต่แม่คนสวยกับตะพรรูปร้อน
ใส่ได้อยู่มันหมานงามอยู่
ยม
อันนี้ขายไปแล้วครับ
หักข้อภายในเลยล่วงลงน้ำเข้าเลย ไปแล้วขนแตกแล้วสาวบดๆนี่
สาวบดบด
ครับ
สวยๆเหลืออ้อมเนี่ย
เดี๋ยวจะอ้อมแหวนนี่
14,500
เอา
17,500
เอาที่ไป 6,500 บาท
เท่าไหร่
16,500
เนี่ย
แม่นเก้คนสวยนี่ ดารานี่ 16,500 กับ 4,500
บ่ให้ต่ออีกกันบ่
ต่อได้อีก
เอาเว้ย
เอาเลยบาทนี่ บรรยากาศดี
บรรยากาศดีมากๆ
โอ้ แต่ไม่ได้แก้จักสองเบรกมันรถอีกนี่เนาะ
งามครับ
ฝากเด้อ
ตัวนั้นขายแล้ว ยังสองตัวนี่
ย่างขวดหนึ่ง
ใครอยากได้เอาไป
กินน้ำกัน
ต่อรองได้ ฝากเบอร์โทร
088 ครับ
088
318
318
2792 ครับ
2792 เสี่ยใน
ตำบลดู่อาจสามารถ
ครับผม เอามันๆ ครับ ขอบคุณครับ
เฮ็ดอยู่ดอกเนาะ
ครับ นี่คือบรรยากาศครับ ของตลาดบ้านหงส์ทอง งัวก็บ่ขาดหลายครับ พอได้เบิ่งก็ได้ขายเฮ็ดกันอยู่ เอาคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องส่ำนี้ครับ ขอให้พี่น้องจงมีความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คน สำบายดี